ป้าปา Guten Morgen.
Guten Morgen.
Morgen สวัสดียามเช้าค่ะ เรามาครบทีม Morgen Oma.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morgen.
อาหารเช้าของเราที่แมคโดนัลด์ค่ะวันนี้พาย่ามาด้วย มื้อนี้ออกจากบ้านแต่เช้าแน่เพราะว่าพาย่ามากินอาหารเช้าหรือว่ามากินอาหารเช้าเป็นหมู่ย่าค่ะ จริงๆแล้วปกติครอบครัวเราก็บ่กินอาหารเช้ากันอยู่แล้วค่ะพี่น้องได้กาแฟคนละแก้วก็แล้วเลยส่วนน้องอเล็กก็กินหยังที่แบบว่าง่ายๆหรือบางมื้อเพิ่นหิวก็จะเฮ็ดให้เพิ่นประมาณนั้นต่างหากแต่ว่าแม่จ๋ากับป๊าป๊าบ่ค่อยได้กินปานใดนะคะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าจะพาย่าออกไปซื้อของนำเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเพิ่นล้มอะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกจากบ้านเลยค่ะแล้วก็เป็นออดๆแอดๆแล้วมื้อนี้เราก็เลยแบบว่าอยากพาย่าออกมาข้างนอกแหน่มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่แล้วก็มาหาซื้อของซื้อต้นไม้แล้วก็เลยพาแวะมากินอาหารเช้าที่ร้านแมคโดนัลด์ก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็เห็นว่าอากาศเริ่มจะดีแหน่แล้วแม่จ๋าก็เลยอยากไปร้านขายต้นไม้ไปซื้อดอกไม้หรือต้นไม้อิหยังต่างๆมาปลูกใส่สวนของเราเพิ่มค่ะ
Glaubst du das nicht?
Ich bin schon, aber ich kann nicht zu wissen.
Du hast da zwei Socken.
This one.
Zwei.
Was ist diese komische Leiter?
It's good, yes. ช้อปปิ้งกันเสร็จก็พาย่าแวะมาเล่นอยู่บ้านค่ะ และตอนนี้พ่อบ้านก็ไปส่งย่าอยู่ที่บ้านของเพิ่นเนาะ ส่วนแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็เฮ็ดงานท่าเนาะ พ่อบ้านมาถึงกันนี่เลยพาปลูกดอกไม้ อันนี้จะเป็นกระถางต้นไม้ที่เราได้มาใหม่ค่ะ ก็ได้มาสักพักแล้วล่ะ เอามาตั้งไว้สักพักแล้ว ก็คือรออากาศว่าอากาศช่วงไหนดีเราก็เลยเอาดินมาลงแล้วก็เอาดอกไม้มาปลูก เนื่องจากว่าใกล้จะถึงวันกระต่ายแล้วนะคะเราก็เลยจะปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ประดับเกี่ยวกับวันกระต่ายพร้อมค่ะ ร้อนไหม
Mhm.
อือฮึ
I wish I had ice cream.
โอ้โหยังไม่ได้ทำงานเลยจะกินไอศครีมแล้ว โอ้เพิ่งตักดินได้สองทีเอง ตายตายตายจะคุ้มไหมนี่งานนี้นี่ ทิวลิปฮะ ไม้ดอกของเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วในกระถางนี่ แต่ว่าบางส่วนแม่จ๋ากลับไปเอามาจากในสวน ซึ่งเขากำลังออกดอกจะเริ่มบานแน่แล้วนะคะแม่จ๋าก็เลยไปขุดมาเพื่อให้เขาได้เป็นแบบหนาๆฟูๆตอนนี้ก็เบิ่งหน่อยๆแต่ว่าอีกจัก2มื้อถ้าดอกไม้ของเราบานเขาก็จะเบิ่งหนาเบิ่งฟูๆสวยค่ะ แล้วเราก็ปักกิ่งเป็นสัญลักษณ์ของกระต่ายนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ และต่อไปเราก็จะไปปลูกไล่ปลูกดอกไม้ไม้ประดับอิหยังต่างๆที่แม่จ๋าซื้อมาใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ตรงนี้มุมเนี่ยนิดหน่อยนะคะ เขาก็เบิ่งเป็นโล่งๆเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาดอกหน้าแมวมาลง แต่ที่เป็นกอๆนั่นน่ะเดี๋ยวจักหน่อยเขาก็เป็นดอกบานแล้วก็ข้างในก็จะเป็นลิลลี่นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแหน่ดังนั้นช่วงเนี้ยก็เลยแบบว่าเอาดอกหน้าแมวเนี่ยมาใส่เพื่อให้เขาเป็นสีสันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้แม่จ๋าจะหาสิ่งที่มาปลูกก็คือจะเป็นอิหยังที่เขาสามารถกลับมาใหม่ในปีหน้าแล้วก็เราไม่ต้องปลูกใหม่ในทุกๆปีนะคะ อันนี้จะเป็น Black Diamond ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ เป็นดอกไฮเดรนเยียนั่นแหละเนี่ยแถวนี้ 4-5 ต้นเนี่ยแม่จ๋าปลูกเป็นไฮเดรนเยียนะคะ ซึ่งก็จะมีสีขาวมีสีชมพูนะคะ แต่ว่าพันธุ์แบล็คไดมอนด์ก็คือใบเขาจะเป็นสีดำแต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีชมพูแม่จ๋าได้มาใหม่เลยเอามาทดลองปลูก อันนี้เป็นต้นองุ่นแม่จ๋าใส่ปุ๋ยรดน้ำเขาแล้วล่ะก็เดี๋ยวมาลองลุ้นนะคะ ต้นองุ่นที่น้องหมีให้มาปลูกค่ะเมื่อปีที่แล้วก็มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ เขาจะกลับคืนมาให้เราบ่สำหรับกุหลาบแม่จ๋าก็ใส่ปุ๋ยให้เขาไปแล้วแล้วก็พยายามมา เด็ดยอดเด็ดอิหยังเขานะคะ ถ้าเกิดว่ายอดเขาเยอะเกินแม่จ๋าก็จะเด็ดออกเอาแต่ยอดที่แข็งแรงไว้นะคะก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปสิ่งอื่นแม่จ๋าปลูกได้อยู่แต่ว่าสำหรับกุหลาบเนี่ยแม่จ๋าปลูกบ่ค่อยถูกกับกุหลาบบ่งามบ่หยังแม่จ๋าก็บ่เข้าใจว่าเป็นจั่งใดก็บำรุงให้ดินให้ปุ๋ยให้น้ำอยู่ก็บ่รู้ว่าเขาบ่ค่อยงามน่ะ หรืออาจจะเป็นที่แบบว่าแดดบ่ได้บ่หรือดินบ่ได้บ่ก็บ่แน่ใจนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประดับ อันนี้คล้ายๆจะเป็นดอกทานตะวันแต่เป็นดอกน้อยๆเขาก็จะกลับมาใหม่ในทุกๆปี แม่จ๋าเห็นเขามีขายแล้วอยู่ร้านขายต้นไม้เบี้ยน้อยๆส่ำนี้ล่ะ 4-5 ยูโรเลยค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นเบญจมาศที่เขากลับมาใหม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ ต้นเขาค่อนข้างใหญ่อยู่แม่จ๋าปลูก 2-3 ต้นแถวเนี่ย เมตร 50ถึง 3-4 เมตรเลยนะคะ ความสูงของเขา แม่จ๋าคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาต้นโต ลองปลูกเบิ่งจักถ้าเกิด2 ปีน่ะเขาโตก็จะย้ายไปอยู่ข้างรั้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลุ้นแค่ว่าให้เขารอดไปก่อนนะคะบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็ถ้าเกิดเขาต้นโตต้นใหญ่อีหลีก็จั่งว่ากันค่อยย้ายนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าปลูกใกล้ตรงที่เรานั่งใกล้ๆบ้าน เพราะว่าเขามีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง และสำหรับผักต่างๆในปีนี้แม่จ๋าคิดว่าจะบ่ค่อยเน้นปลูกผักใบผักอิหยังต่างๆปานใดนะคะ แล้วก็สิ่งที่แม่จ๋าอยากจะเน้นในปีนี้ก็จะมีแต่บักพริกนะคะพริกไทยบ้านเราแล้วก็จะเป็นมะเขือคืนที่แม่จ๋าหว่านทิ้งไว้นั่นแหละนะคะ ก็จะเน้นประมาณนั้น ส่วนผักสลัดผักเขียวปีกวางตุ้งหยังต่างๆ ก็จะปลูกแหน่นิดหน่อยก็บ่ได้เน้นหยังหลายส่วนคะน้าใบหยิกตรงเนี้ยอยู่ในกระถางแม่จ๋าก็บ่มีหม้องจะปลูก เพราะว่าแปลงที่เหลือๆเอาไว้ปลูกพริกกับมะเขือ ดังนั้นแม่จ๋าก็คิดว่าคะน้าใบหยิกอะแม่จ๋าอาจจะถอนกินค่ะพี่น้องคงบ่ปลูกถอนต้นขึ้นเลยประมาณนั้น แผนการก็คิดไว้ประมาณนี้แหละนะคะ ปีนี้จะบ่เน้นปลูกผักกินสักเท่าใดค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับผักพวกสลัดพวกอิหยังต่างๆ ก็สามารถลงได้แล้วนะคะช่วงนี้ หรือถ้าผู้ใดบ่แน่ใจอากาศก็สามารถเพาะทิ้งไว้ได้เนาะแต่ว่าแม่จ๋ายังบ่ทันได้เพาะนะคะก็คือเอาง่ายๆเขาปลูกแบบว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเขาก็งอกนะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกแดดออก เดี๋ยวแม่จ๋ารอให้กระถางใหญ่เนี่ยว่างนะคะเพราะหยังเพราะว่าแม่จ๋าปลูกผักสลัดพวกเนี่ยคือผักพวกเนี่ยตัวทากเขามักกิน ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยจะปลูกใส่กระถางใหญ่ๆที่มีขาแบบนี้ แล้วก็แม่จ๋าจะเอาถ้วยเอาหยังมารองข้างล่างแล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วทีนี้ตัวทากเขาก็บ่สามารถจะไต่ขึ้นมากินผักของเราได้นะคะ เพราะว่าผักสลัดผักอิหยังพวกเนี้ยเขาจะเป็นใบหยิกๆใบใหญ่เป็นพุ่ม ซึ่งตัวทากตัวหยังน่ะเขามักมาซนมักมาอยู่แล้วก็มากินเวลาบางเทื่อคือแม่จ๋าแบบ หลายครั้งมากที่เห็นหลายๆคนเก็บมาแล้วก็เอาไปล้างเอาไปหยังเนี่ยบางเทื่อตัวทากมันแอบอยู่ใต้ใบใต้หยังคือแบบใบเขาใหญ่ใบเขาหนาเนาะตัวทากส่วนมากเขาจะแอบอยู่ใต้ใบอิหยังประมาณเนี้ยแม่จ๋าก็ย้านเดะ เคยไปเจออยู่บ้านย่าเพิ่นเก็บมาสิพากันมาเฮ็ดสลัด เอาไปแช่น้ำล้างแม่จ๋าไปเห็นโอ้แม่จ๋าร้องเต้นโด่งๆย้านตัวใหญ่นะคะนี่นั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยแบบว่าบ่อยากใช้อิหยังกำจัดเขา การแก้ปัญหาของแม่จ๋าก็คือว่า เปิดน้ำใส่ถ้วยเอาขาพลาสติกเนี่ยเอาขากระถางของเราเนี่ยวางนะคะนั่นล่ะแล้วก็จะแบบว่าหลีกเลี่ยงการแบบใช้อิหยังต่างๆมากำจัดเขาแล้วก็ยิ่งเป็นคนที่ย้านน่ะ ป้องกันไว้ก่อนนั่นล่ะเหตุผลที่แม่จ๋าอยากรอไปก่อนจักหน่อยนะคะรอให้ กระถางว่างแยกอิหยังต่างๆออกก่อนเดี๋ยวค่อยจั่งว่ากันนะคะ ปลูกอิหยังบ่ทันแล้วดอกค่ะพี่น้องลมมาแล้วก็ฝนลงเม็ดทั้งแดดทั้งฝนค่ะ ช่วงนี้ใดๆต่างๆในสวนของเราก็จะประมาณนี้ค่ะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยแม่จ๋าพากันไปหาหญ้ามาเมื่อวานนี่ลมหนาวหนาวค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเมื่อวานหนาวหนาวค่ะลมพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็เราแวะมาหาย่า แล้วก็มาที่สุสานกันค่ะพี่น้อง ลมหนาวนะคะ
Jetzt war der Opa 100 Jahre.
มาสุสานแต่ละเทื่อก็ใช้เวลาเพราะว่าต้องแวะเวียนไปหาญาติๆให้ครบ ลงไปข้างนอกแป๊บเดียวโอ้ หนาวแฮง ลมวีวีลมแบบว่าลมน้ำแข็งอะหนาวแฮงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปบรรยากันต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของหมู่วานพายาไปสุสานนะคะ แล้วก็มาส่งยาอยู่บ้านนั่งดื่มกาแฟกินขนมกันนิดหน่อยอยู่กับยาคุยกับยาแป๊บนึง เราก็พากันขอตัวกลับบ้านเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้ย่าเพิ่นพักผ่อนช่วงนี้อาการเพิ่นก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะผู้เฒ่าเนาะ ก็เลยอยากให้เพิ่นพักผ่อนหลายๆค่ะก็ไปเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆเทื่อเพิ่นขาดเหลืออิหยังประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้านเพราะว่าเด็กอยากกินซูชิแม่จ๋ากำลังเตรียมซูชิ มื้อเช้าอเล็กไปโรงเรียนบอกว่าอยากกินซูชิมื้อนี้เขามีสอบนะคะสอบภาษาเยอรมัน อันนี้แม่จ๋าจะใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึง จะได้หอมๆแล้วก็จะได้บ่ติดภาชนะเฮานำนะคะ ซูชิอบแบบง่ายๆค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวที่แม่จ๋าปรุงรสแล้วเรียบร้อยแม่จ๋าใส่หยังแหน่ก็จะมีซอสต่างๆซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานแล้วก็จะมีมายองเนสซอสพริกเพราะว่าซอสมะเขือเทศมันเปรี้ยวโพดแม่จ๋าบ่ค่อยมักแล้วก็แม่จ๋าจะใส่เป็นน้ำส้มสายชูแทนแล้วก็น้ำมันงาเสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้าทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เขาได้ซึมเข้ากันอย่างดีๆแล้วก็แม่จ๋าก็จะมาหมักใส่ส่วนข้าวก็คือใครชอบกินข้าวซูชิแบบไหนก็ปรุงรสเอาได้เลยตามที่เราชอบตามที่เราต้องการประมาณนั้นแต่ว่าบ้านของเราปรุงแบบนี้เพราะว่าอเล็กเพิ่นมักแบบนี้ค่ะพอเทข้าวลงในภาชนะที่จะใส่อบเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็จะคนๆให้เขาแน่นๆแน่สำหรับหน้าซูชิที่เราจะใส่มื้อนี้ก็จะเป็นกุ้งกับปลาแซลมอนแต่ว่านั่นคือแม่จ๋าหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ล่ะหลังจากเขาได้ที่แล้วแม่จ๋าก็จะเอา มาเทลงเลย อันนี้คือแม่จ๋าก็หมักเรียบร้อยแล้ว มีกุ้งกับแซลมอนรวมกันเลย ก็จะเน้นมายองเนสกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ คนๆให้เข้ากันประมาณนั้นเนาะ เกลือพริกไทยนิดนึงนะคะ ประมาณนี้แค่นั้นเองเลยนะคะบ่มีหยังอย่างอื่น ถ้าผู้ใดอยากกินอย่างอื่นก็สามารถใส่ซอสปรุงรสได้หรืออิหยังต่างๆ ก็ได้เช่นกันเนาะ แต่ว่าคือใดๆคือข้าวของเขาก็แซ่บแล้ว แล้วก็สำหรับในส่วนหน้าของเขาก็ปรุงแค่นี้เองแม่จ๋าก็โอเคแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีเฮ็ดซอสน้ำจิ้มซอสนู่นนี่นั่นอิหยังไปอีก ก็คือแบบว่าทุกอย่างมันก็จะนัวเองค่ะพี่น้องประมาณนี้นะส่วนผักที่จะใส่โรยเป็นแบบว่าสีสันก็คือเนื่องจากว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวคืออยากให้น้องอเล็กเพิ่นได้กินผักแม่จ๋าก็เลยใส่เป็นข้าวโพดถั่วลันเตาแล้วก็หอมแดงหอมแขกแล้วก็ตบท้ายด้วยงาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบเลยก็ใช้เวลาประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีประมาณนี้แหละ อย่าอบโดน เพราะว่าถ้าอบโดนข้าวของเราก็จะแบบว่าเป็นข้าวแหมเป็นข้าวไหม้นะคะก้นทั้งที่ว่าติดภาชนะน่ะเอาแค่ว่าให้หน้าแบบว่าปลาอีหยังต่างๆของเราสุกแค่นั้นก็พอค่ะ และตบท้ายด้วยซอสพริก หรือซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสบ่มักก็บ่ต้องใส่ โอ้เอาไหมห่ออือฮึ
Mm. And I put out.
ไม่ห่อ ระวังร้อนจะจับลูก มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ